ผมบอกให้เลย พรรคเพื่อไทย ถูกบีบให้ร่วมกับเขา โดยเอาเงื่อนไข หลอก ว่าจะให้ทักษิณกลับบ้าน ก็ต้องดูว่าเพื่อไทยจะโง่ไหม ทักษิณกลับมาได้ติดคุกเลย นะครับ ถ้าเพื่อไทยโง่ จะถูกหลอก ซ้ำซาก เขาจะยุบพรรคเพื่อไทยตอนนี้เขาจ่อแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรณีที่ศรีสุวรรณไปยื่นร้องไว้ตั้งแต่ปลายปีหกห้า เรื่องทำเสร็จหมดแล้วครับตอนแรกนี่เขาจะยุบพรรคเพื่อไทย นะครับทันที ที่หลังจากการเลือกตั้งจบเพราะตอนนั้นเนี่ยกระแสเพื่อไทยแลนสไลด์แรงมาก แต่พอมันกลับมาเป็นแลนสไลด์ของ ก้าวไกล เขาก็เลยต้องหยุดการ ยุบพรรคเพื่อไทยไว้ก่อนแล้วหันมาจัดการกับก้าวไกลครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัย พี่น้องประชาชนไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้นครับ ว่าเราถูกหลอก ซ้ำซาก จากไอ้พวกกบฏ